ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา ปีมะโรง ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เด็กชายผู้มีบุญญาบารมี ได้ถือกำเนิดขึ้น ณ บ้านเลขที่ สิบห้า บ้านหนองหญ้าข้าวนก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น นามสุบรรณดอกพรม ซึ่งต่อมาได้มาเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นามหลวงพ่อสุบรรณสิริธโร แห่งพุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้ง ตำบลโคกหนองขาม อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น คุณแม่จันดอกพรม ซึ่งเป็นมารดาของหลวงพ่อสุบรรณสิริธโรนั้น ท่านมีบิดาชื่อหลวงปู่แล ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้ว และคุณยายบู่คำสอนทา และคุณแม่จันมีพี่น้องรวมกันทั้งสิ้นหกคนได้แก่ คนที่หนึ่ง คุณแม่จันคำสอนทา คนที่สอง คุณพ่อเคนคำสอนทา คนที่สาม คุณพ่อเจนคำสอนทา คนที่สี่ คุณแม่จีนคำสอนทา คนที่ห้า นายหนูยงคำสอนทา และคนที่หก อาจารย์ชมพูคำสอนทา ส่วนคุณพ่อบัวกับคุณแม่จันดอกพรม มีบุตรร่วมกันห้าคน เป็นหญิงสามคน เป็นชายสองคน ได้แก่ คนที่หนึ่ง นางบุภามูลทิพย์ คนที่สอง หลวงพ่อสุบรรณสิริธโร คนที่สาม นายไพบูลย์ดอกพรม คนที่สี่ นางอุบลสิทธิวงศ์ และคนที่ห้า นางสาวจงกลดอกพรม คุณแม่จันเล่าให้ฟังว่า เมื่อเริ่มตั้งท้องเด็กชายสุบรรณได้ประมาณสามเดือน คืนหนึ่งท่านฝันว่า ท่านได้รับสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ขนาดสายโซ่ ตอนแรกที่ได้ทองคำสายโซ่มานั้น เนื้อทองคำยังดูไม่สดใสเท่าไหร่ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ทองคำสายโซ่นั้นก็เป็นทองเหลืองอร่ามงามตาสวยสดงดงาม มีญาติและชาวบ้านหลั่งไหลมาดูไม่ขาดสาย เป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อเด็กชายสุบรรณอายุได้ครบสามปี แต่ก็ยังเดินไม่ได้ สร้างความวิตกให้แก่ผู้เป็นมารดาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่งมีหมอยาโบราณเดินทางมาจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเพื่อมารักษาให้เด็กชายสุบรรณ โดยบอกให้คุณแม่จันเอาน้ำตาลอ้อยกับถั่วเขียวต้มใส่หม้อดินเคี่ยวให้เหลือหนึ่งขวด แล้วนำไปให้เด็กชายสุบรรณกิน เด็กชายสุบรรณกินได้สามวันก็เริ่มเดินได้ และก็เดินเป็นปกติเหมือนเด็กทั้งหลายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เด็กชายสุบรรณเป็นเด็กที่มีความขยันอดทนช่วยงานการต่างๆของบิดามารดาไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ไถนาช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นผู้ที่มีความกตัญญูและมีเมตตาต่อผู้อื่น ครั้งเมื่ออายุได้สิบเก้าปีมารดาจึงส่งให้ไปเรียนเป็นช่างกลึงที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งอายุครบอุปสมบท จึงได้ทำการอุปสมบทณวัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีพระเทพบัณฑิตเป็นพระอุปัชฌาย์ ในตอนแรกที่บวชนั้นหลวงพ่อสุบรรณสิริธโรคิดว่าจะบวชเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา แต่แล้วด้วยบุญญาบารมีที่เคยสั่งสมในอดีตชาติเป็นเหตุทำให้ไม่ได้สึกจากเพศบรรพชิตจวบจนปัจจุบัน ครั้นเมื่อบวชแล้วได้ไปประจำอยู่ที่วัดป่าบ้านสำโรงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น โดยมีหลวงปู่แลที่เป็นพ่อใหญ่หรือตาเป็นผู้ดูแล วิถีชีวิตในเส้นทางนักบวชสายธรรมยุตนิกาย ของหลวงพ่อสุบรรณสิริธโรในพรรษาที่หนึ่ง หลวงพ่อสุบรรณท่านเล่าว่า ท่านเป็นโรคกระเพาะอาหารมาตั้งแต่เป็นฆราวาส บวชตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่าจะบวชเจ็ดวัน ซึ่งคนแถวบ้านสมัยนั้นเขาจะถือว่า ผู้ที่จะแต่งงานมีเหย้ามีเรือนนั้น จะต้องบวชก่อน จึงคิดว่าจะบวชให้โยมแม่เพียงเจ็ดวัน เมื่อบวชแล้วก็ได้ไปอยู่ที่วัดป่าบ้านสำโรงกับหลวงปู่แลซึ่งเป็นพ่อใหญ่หรือตา กุฏิที่หลวงพ่อสุบรรณได้เข้าอยู่นั้น มีลักษณะเหมือนป้อมตำรวจมีประตูทางเดียวและมีหน้าต่างสามด้าน เมื่อบวชมาได้ถึงวันที่เจ็ดของการบวชหลังจากได้ไปร่วมทำวัดเย็นและสวดมนต์เสร็จแล้ว พอตกเย็นก็มาเข้ากุฏิ พอเข้าไปในกุฏิก็รีบปิดประตูหน้าต่างลงกรอนอย่างดีแล้วเอาเชือกผูกมัดไว้ให้แน่นอีกทีหนึ่ง ตามฝากุฏินั้นเมื่อเห็นว่าตรงไหนเป็นรูก็หากระดาษไปอุดไว้แล้วก็หาดูอีก ถ้าเห็นว่ายังมีรูก็เอากระดาษอุดไว้อีกเพราะกลัวผีมันมาส่องดูกลัวจะเห็นตาผี สมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ มีแต่ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ที่เหมือนกระป๋องนมเท่านั้น พอหาอุดรูฝากุฏิเรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งเล่นอยู่ ปวดท้องก็ปวดเพราะอาการของโรคกระเพาะอาหาร สักพัก ก็ได้ยินเสียงกัก กัก กักมา เสียงไม้เท้าของหลวงปู่ก็คือหลวงปู่แลหรือพ่อใหญ่ของหลวงพ่อสุบรรณที่ท่านไปอยู่ที่วัดป่าบ้านสำโรงด้วย แต่ใจของหลวงพ่อสุบรรณขณะนั้น ก็คิดว่า ผีแน่ๆผีแน่ๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นหลวงปู่แหล่เลย คิดแต่ว่าผีมันจะมาล่อให้ออกไปให้มันหลอก เพราะว่าได้ลงกรอน และเอาเชือกผูกมัดประตูหน้าต่างเอาไว้หมดแล้ว พอดีเสียงหลวงปู่ก็เรียกเข้ามา สุบรรณ สุบรรณ เป็นจังไดปวดท้อง เป็นยังไงปวดท้อง เพราะว่าหลวงปู่ก็รู้ว่าหลวงพ่อสุบรรณนั้นเป็นโรคกระเพาะท่านจึงมาดูอาการ แต่หลวงพ่อสุบรรณก็ไม่ได้เปิดประตูออกไปเพียงแต่บอกหลวงปู่แลออกไปว่า ยังอยู่ค่ะหน่อย ยังปวดอยู่ขอรับ หลวงปู่แลท่านเลยว่าเออ ถ้ามันปวดก็ลองนั่งสมาธิเบิ่งเด้อ เออ ถ้ามันปวดก็ลองนั่งสมาธิดูนะ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายเทียงเทียง หายใจเข้ากำหนดพุทหายใจออกกำหนดโธ ตั้งสติดีๆขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงๆหายใจเข้ากำหนดพุทหายใจออกกำหนดโธ ตั้งสติดีๆแล้วท่านก็หยุดไปขณะหนึ่งแล้วก็ได้พูดว่า ถ้ามันปวดอย่าออกเด้อ มันสิเป็นบ้า ถ้ามันปวดอย่าออกนะมันจะเป็นบ้า เหมือนดังพูดบังคับไว้ สักพัก เสียงหลวงปู่ก็เงียบได้ยินแต่เสียงไม้เท้ากัก กัก กักออกไป หลวงพ่อสุบรรณนั่งเล่นได้สักพักปวดท้องก็ปวดเลยคิดว่าเอา ลองนั่งเบิ้งเพื่อมันจะหายจากอาการปวดท้อง เอา ลองนั่งดูเพื่อมันจะหายจากอาการปวดท้อง ด้วยความที่ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนเส้นเอ็นต่างๆมันก็ตรึง ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายมันก็ไม่ตรงนะสิเวลานั่งก็เอียงกระเทเล่พุทโธพุทโธไปไม่รู้ว่านานหรือไม่นานก็เกิดอาการปวดขา ปวดขาทางซ้ายวิ่งเข้ามาใส่ที่เอว ปวดขาทางขวาก็วิ่งเข้ามาจรดที่เอว จนมันปั่นป่วนไปหมด ปวดทรมานจนเหลือจะทน ตายละเด้อกูบาดนี่ ตายแน่กูคราวนี้ หัวใจก็เต้นอยู่ตึงตึงเหมือนโรงสีข้าว เหงื่อการแตกไหลออกปานหนึ่งเม็ดข้าวโพด ยึกยักจะออก เพราะมันแน่นหัวใจ ใจมันจะขาด ยึกยักจะออก เสียงหนึ่งก็มากระซิบว่า อย่าออก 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 มันสิเป็นบ้า อย่าออก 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 มันจะเป็นบ้า จิตก็เลยคิดว่า โอ้ เป็นบ้านี่ มาเป็นตาอยากอายแท้ เห็นพี่บ้ายางแก้ผ้ายางอ้อมบ้าน เฮาสิเป็นแบบนั้นบ่ไหวแล้ว อยากอาย จึงไม่ออก เพราะกลัวจะเป็นบ้า ก็เลยคิด เฮ็ดจังไดสั่น พุทโธตัว ทำอย่างไรดีล่ะ พุทโธสิ ตอนนั้นลืมพุทโธไปแล้ว มันปวดมาก หัวใจมันจะขาด เพราะว่ามันเต้นมันแน่น ตอนนั้นยังไม่รู้ว่า เวทนามันเป็นกิเลส คราวนี้ก็หันกลับมาเอาพุทโธ เพราะกลัวจะเป็นบ้า พุทโธ พุทโธเร่งเข้าเร่งเข้า พุทโธกับผู้รู้ของเรานี้ เหมือนมันจะอยู่ห่างจมูกได้ประมาณสักคืบ หันกลับคืนไป ก็คือเรานั่นแหละหัน แต่ผู้รู้ไม่ได้หันหรอก เห็นร่างกายของเราควันออกตามหัว ตามรูขุมขน ทุกขุมขนในร่างกายควันออกเหมือนหม้อข้าวของเราเวลาเรานึ่งข้าว ควันพวยพุ่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แต่ผู้รู้กลับไม่กลัว พุทโธกับผู้รู้เป็นอันเดียวกัน พุทโธนั้นลืมไปแล้ว เหลือแต่ผู้รู้ ร่างกายนี้ไอควันพวยพุ่งขึ้นทุกรูขุมขนนั้น ไม่มีที่ใดเลยจะไม่มีควันออก ควันหนาเข้าหนาเข้าไฟก็ลุกพรึบขึ้น ไม่ลุกท่วมร่างกายทั้งหมด แต่ผู้รู้รู้ทุกอย่าง รู้ทุกรูขุมขน ทุกเส้นในร่างกาย ไม่นานก็เหลือแต่ถ่าน กระโหลกหัวตกลงไปเหลือแต่ถ่าน ถ่านก็เหมือนเหล็กแดงที่เผาไฟแดงที่สุดจะหลอมเหลวหยดลง กระโหลกหัวก็ตกลงไป กระดูกแขนตกลงไป กระดูกซี่โครงตกลงไป รวมกันเป็นกองแดงกล้า ตอนนั้นผู้รู้อยู่สูงประมาณหนึ่งแขน กองถ่านแดงๆนั้นก็ค่อยๆจางออกจางออก แล้วหายวืบวาบราบเรียบไปหมด ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาไม่มี เหลือแต่ผู้รู้ ร่างกายอันหยาบนั้นไม่มี ความรู้ในสุขในทุกข์นั้นไม่มี สัญญาคือความจำว่าตัวเองอยู่ที่ไหนไม่มี เวทนาสุขทุกข์ไม่มี ความรู้รูปเสียงกลิ่นรสคือวิญญาณไม่มี เหลือแต่ผู้รู้ ตอนนั้นขันธ์ห้าถูกตัดออกโดยอัตโนมัติ โดยกำลังของสมาบัติ ตอนนั้นหลวงพ่อสุบรรณยังไม่รู้เกี่ยวกับสมาบัติ ท่านมารู้และให้คำอธิบายในภายหลัง ผู้รู้สว่างไสวอยู่อย่างนั้นความปรุงแต่งไม่มีความสำคัญว่าอยู่ไหนไม่มีเพราะขันธ์ห้าไม่มีขันธ์ห้าคือรูปเวทนาคือสุขทุกข์สัญญาคือความจำสถานที่สังขารความปรุงแต่งแห่งจิตคือความคิดของเราวิญญาณความรู้รูปเสียงกลิ่นรสไม่มีเหลือแต่ผู้รู้คือใจของเราสว่างไสวอยู่อย่างนั้นท่านว่าราบเหมือนหน้ากองไฟไม่มีอะไรขวางกั้นจิตอันนั้นได้ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่มารู้สึกตัวอีกทีตอนไก่ขันเมื่อรู้สึกตัวจึงรู้ว่าตัวเองอยู่กุฏิแต่ก็สว่างแล้วหกโมงเช้าพอดีพระเตรียมจะออกบิณฑบาตแต่วันนั้นไม่ได้ออกบิณฑบาตกายที่เคยร้อนระอุ กระดูกเคยจะแตกจะพังตอนสู้กับเวทนามันอ่อนนิ่มเหมือนดังสำลี กายที่เคยหนักเคยหน่วงเคยทุกข์ระอุมามันเบาสบาย จิตที่เคยทุรนทุรายไปกับทุกเวทนาหรือความคิดอะไรต่างๆที่เราเคยคิดมาไม่มีมันเบา ท่านว่าปิติสุขมันเกิดปิติอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันเต็มๆจะว่าปิติใหญ่ก็ว่าได้แต่หลวงพ่อสุบรรณยังไม่รู้ดอกตอนนั้นรู้แต่ว่ามันมีความสุขอยู่ข้างในลึกๆเดินไปไหนมาไหนก็เบาความนึกคิดหรือคนพูดที่มากระทบนั้นจะไม่มีน้ำหนักเลยมันเบา เพราะอารมณ์แห่งการเสวยสุขนั้นมันมากกว่า จากนั้นก็ออกบิณฑบาตเหมือนเดิมกลับมาปฏิบัติข้อวัดกิจวัตรเหมือนเดิมหลวงปู่ถามว่าสิสึกบ่ หรือสิอยู่ไปอีกจักน้อย จะสึกไหมหรือจะอยู่ไปอีกสักหน่อยแต่ก็ไม่ตอบท่านคือฟังแล้วก็แล้วแล้วไป มันมีความสุขละเอียดประณีตจริงๆจิตของเรามันจะนิ่งอยู่ผู้รู้จะรู้อยู่อย่างนั้นอารมณ์มามันจะแตกดับแตกดับมันจะรู้ทันกันหมด จากนั้นก็เลยตอบหลวงปู่ว่าจะอยู่จำพรรษาซึ่งหลวงปู่แหล่ก็ดีใจเพราะเป็นหลานของท่าน หลังจากนั้นมาก็เร่งภาวนาแต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่งภาวนาจิตแม้จะสงบสว่างไสวได้อยู่แต่ก็ไม่ลงลึกเหมือนเดิมแต่ตอนแรกนั้นมันหลักธรรมชาติคือเป็นโดยโสตาย คือเป็นแบบสู้ตายแต่จะสู้แบบตรงๆไม่ได้ แต่จิตสงบแล้วเห็นนั่นเห็นนี่นั้นน่ะไม่ต้องพูด มันเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องว่าเห็นภูตผีปีศาจเห็นนั่นเห็นนี่ถ้าเป็นพระท่านจะไม่พูดเพราะไม่มีพยานหลักฐานรู้เห็นด้วยแต่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองดีกว่า มันเห็นหมด มันไม่มีอะไรจะกั้นแล้วเหมือนเราอยู่ในที่มืดถ้าเรามีไฟสปอตไลท์เปิดพรึบขึ้นไม่ต้องถามหรอกว่าเห็นอันนั่นไหมเห็นอันนี้ไหม มันเป็นโดยอัตโนมัติของมัน จากนั้นหลวงพ่อสุบรรณก็ไม่เคยนั่งภาวนาเป็นอย่างนั้นอีกเลย จนออกพรรษา เพื่อนๆก็ลาสิกขาไปหมด หลวงพ่อสุบรรณก็ได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหลเขาก็ว่า อยากสึกด้วยทำไมไม่สึก ทำไมมาร้องไห้ หลวงพ่อสุบรรณก็ว่า ไม่ได้ร้องไห้เพราะอยากสึกแต่ร้องไห้เพราะสงสาร สงสารพวกที่ลาสิกขาไปนั้น มันจะได้ไปสร้างกรรมสร้างเวร มันจะได้ไปฆ่าเนื้อเบื่อปลาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า กว่าจะโต ศีลห้าก็ยังรักษาไม่ได้ หัวใจนี่มันรู้หมดเลย นั่นแหละมันรู้ ผู้รู้มันไม่ได้สอนกันยาก ไม่ได้เรียนดอกอภิธรรม มันเป็นโดยหลักธรรมชาติของมันนั่นแหละเพราะผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงถ้าหลงนั้นความโลภมาก็หลงความโกรธมาก็หลง มันเป็นเองโดยหลักธรรมชาติเหมือนกันเรียนจบก็จบลงไป นั่นเป็นสัญญาขันธ์เท่านั้น คิดก็คิดไปเลยนั่นเป็นสังขารขันธ์ยังไม่เป็นธรรม หลังจากนั้นก็อยู่ในฌานสมาธิ มารู้สึกตัวอีกครั้งตอนใกล้สว่าง หลังจากเกิดจิตรวมครั้งนั้นทำให้หลวงพ่อสุบรรณมีความรู้สึกว่า จิตมีความปิติอยู่ถึงเจ็ดวันเต็ม ทำให้ความคิดที่จะสึกจากเพศบรรพชิตนั้นล้มเลิกไป เนื่องจากมีความมั่นใจว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นั้นน่าจะเป็นความจริงและพระพุทธเจ้าน่าจะมีจริง ในพรรษานั้น หลวงพ่อสุบรรณได้พยายามนั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบดังที่เคยเป็น แต่ก็ไม่เคยสงบลงเช่นครั้งนั้นอีกเลย หลังจากออกพรรษา ได้เดินทางไปยังวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย ไปเผาศพหลวงปู่คำดีประภาโส และหลังจากนั้น ก็เลยไปธุดงค์ทางภาคเหนือ และในปีนั้น หลวงปู่แหวนสุจินโนมรณภาพพอดีก็ได้ไปกราบศพท่าน จากนั้นก็กลับคืนมายังวัดป่าบ้านสำโรงพร้อมหลวงปู่ แต่ในใจลึกๆของหลวงพ่อสุบรรณ ยังคำนึงถึงการเดินธุดงค์เพราะต้องการทำให้จิตสงบ ดังที่เคยสัมผัสมาแล้ว จากจิตที่เคยได้รับปิติสุขจากฌานสมาธิในพรรษาที่หนึ่งคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั้น เป็นเหตุให้ หลวงพ่อสุบรรณสิริธโร มุ่งมั่นตั้งใจที่จะออกธุดงค์เพื่อหาความวิเวกในป่าเขาและหุบเขา และในการออกธุดงค์ในครั้งนี้ จึงเป็นการออกธุดงค์เพื่อตามหาพุทโธเพราะอยากจิตสงบนั่นเอง กล่าวคือ ในพรรษาที่สองปีพศสองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า นั้น หลังจากออกพรรษา หลวงพ่อสุบรรณสิริธโรได้ออกธุดงค์อย่างเด็ดเดี่ยว โดยการเดินธุดงค์ครั้งนี้ก็มาทางภาคเหนือแถบลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงดาว โดยการออกธุดงค์ในครั้งนี้ได้นำคติของหลวงปู่คำดีประภาโส มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ คือการเอาสติอย่างเดียว จิตจะสงบหรือไม่ก็ช่าง การออกธุดงค์ก็เดินไปตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ทำสมาธิภาวนา หายเหนื่อยก็เดินต่อ พอเห็นหมู่บ้านชาวเขาชาวม้ง ก็ปักกรดพักพอจะได้บิณฑบาตตอนเช้า ในระหว่างเดินธุดงค์ในครั้งนี้นั้น เมื่อไปถึงเขตที่มีครูอาจารย์ พอที่จะปรึกษาและขอคำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติ หลวงพ่อสุบรรณจะเข้าไปกราบ และขอคำแนะนำอยู่เสมอ และจะพักอยู่ด้วยที่ละเจ็ดวันบ้าง สิบห้าวันบ้าง ครูอาจารย์ที่ได้ไปกราบขอคำแนะนำก็มีอยู่หลายองค์ อย่างเช่น หลวงปู่บุญจันทร์ จันทวโร วัดถ้ำผาพึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ขาน ฐานวโร วัดบ้านเหล่า จังหวัดเชียงราย พอถึงเวลาใกล้จะเข้าพรรษา หลวงพ่อสุบรรณก็จะเดินธุดงค์ลงมาทางภาคอีสาน เพื่อจำพรรษาที่วัดป่าบ้านสำโรง เพื่ออุปถากครูอาจารย์ต่อไป หลวงพ่อสุบรรณสิริธโรได้กล่าวถึงหลวงปู่ขาน ฐานวโร วัดบ้านเหล่า จังหวัดเชียงรายไว้ว่า หลวงปู่ขานนี่มีฤทธิ์มาก ตามที่หลวงพ่อได้ไปอยู่กับท่าน หลวงปู่ขานท่านไม่รับพระเยอะ รับแค่สองสามองค์เท่านั้น หลวงปู่ขานนี่เก่งจริงๆ หลวงพ่อเคยไปอยู่กับท่าน สุดยอดจริงๆ เป็นพระอรหันต์ที่ทรงเครื่องสมบูรณ์จริงๆ อันนี้หลวงพ่อไปสัมผัสเอง ตอนนั้นหลวงพ่อได้พรรษาสอง ไปธุดงค์ ไปกับเพื่อนพระสององค์ ไปพักอยู่วัดครูบาอาจารย์ ไปกับครูจารย์ประคอง เดี๋ยวนี้ครูจารย์ประคองท่านลงมาอยู่สกลนคร ได้ไปวัดหลวงปู่ขาน ครูจารย์ประคองท่านว่า เออ ไปหาครูบาอาจารย์นะ ให้ระวังจิตดีๆเด้อ คิดมือนี่มืออื่นยังรู้เด้ ไปหาครูบาอาจารย์นะให้ระวังจิตดีๆนะ คิดวันนี้พรุ่งนี้ยังรู้นะ หลวงพ่อเป็นคนขี้ดื้อ ไม่เชื่อใครง่ายๆก็ว่า เออ แต่ตามประวัติหลวงปู่ขาน สมัยก่อน ท่านฉันข้าวเสร็จแล้ว ท่านจะเข้ากุฏิ ตอนจะกวาดตาดจึงจะออกมาทีเดียว ท่านเคี้ยวหมากด้วย ท่านไม่สนใจใครผู้ใดเลย ไม่เอาแขก ไม่เอาพระ เมื่อฉันข้าวเสร็จ หลวงพ่อก็คิดในใจว่า ขันหลวงปู่ขานเก่งอีหลี ขันหูจักความคิดอีหลี เมื่อนี้อย่าเข้าไปพักในกุฏิวะ ฉันเข้าแล้วนางถ่ายุ่นหันละ หลวงพ่อสุบรรณคิดในใจ กว่าจะเดินไปถึงวัดก็เที่ยง เพราะมันไกล ท่านก็นั่งรออยู่ตรงที่ฉันข้าว ตั้งแต่ฉันข้าวเสร็จ คือสองโมงเช้า พอไปถึงท่านก็ว่า ป้าโถ มาให้พ่อแกมานั่งถ่าโดนแท้ โอ้โห ให้พ่อแก่มานั่งรอนานแท้ หลวงพ่อสุบรรณได้ยินก็แทบเป็นลมด้วยความอัศจรรย์ใจ เพราะท่านรู้ความคิดของหลวงพ่อจริงๆ เพราะคิดตั้งแต่เมื่อวานนั้นท่านรู้จริงๆ หลวงพ่อสุบรรณยังได้เล่าอีกว่า ตามประวัติหลวงปู่ขานนั้น เล่าในตอนหนึ่งว่า มีทายกวัดป่าลันไปนิมนต์ท่านมางานครูจารย์ประคองเอาพระขึ้น ด้วยความรีบร้อนจึงไม่ได้แต่งขันดอกไม้นิมนต์ไปจากวัด ทายกเลยได้ไปหักเอาดอกไม้สำหรับใส่ขันนิมนต์ระหว่างทาง พอไปถึงก็ก้มกราบนิมนต์หลวงปู่ไปฉลองพระที่เขานำมาถวาย หลวงปู่ก็ว่า โอ้ มาคือเฝ้าตาย มาหักดอกไม้ครึ่งทาง โอ้ รีบยังกระจับไปตาย มาหักดอกไม้ครึ่งทาง ขนาดเขามาหักเก็บดอกไม้ใส่ขันนิมนต์ในระหว่างครึ่งทางนั้น ท่านยังตามไปเห็น หลวงปู่ขานนี่สุดยอดพระทรงเครื่อง ท่านว่าพระอรหันต์ที่ทรงเครื่องพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ที่หลวงพ่อสุบรรณไปเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือ ไปบิณฑบาต ซึ่งทางไปบิณฑบาตนั้นมีเพียงเส้นเดียว เดินออกจากวัดไปพอจะเข้าบ้านเรา ซึ่งตามธรรมดาแล้ว พระผู้น้อยเมื่อรับบาตรท่านแล้ว จะเดินล่วงหน้าไปรอท่าน หลวงปู่ขานท่านก็เดินเคี้ยวหมากตามหลังมา วันนั้นหลวงพ่อสุบรรณเป็นผู้รับบาตรท่าน พอรับไปก็เดินล่วงหน้า จะเดินไปรอที่จุดจะเข้าหมู่บ้าน เหมือนเคยปฏิบัติมา หลวงปู่บิดผ้าก็คือห่มจีวร แล้วก็เดินเคี้ยวหมากเดินตามหลังมา พอหลวงพ่อสุบรรณเดินไปถึงที่ที่จะเข้าบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็เห็นหลวงปู่ขาน ยืนเคี้ยวหมากอยู่ทางหน้า ท่านหันหน้ามาดู แล้วยิ้มเฉยเลย หลวงพ่อสุบรรณก็ได้แต่อัศจรรย์ใจว่า ท่านมาแบบใด ทางเส้นเดียว ถ้าจะว่าเหาะมาก็ไม่เห็น หรือหายตัวมา ไม่รู้ว่าท่านมาแบบใด ขอน้อมจิตนมัสการ และขอขอบพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงพ่อสุบรรณสิริธโร ที่อนุญาตให้ มหาธีร์นำข้อมูลประวัติและข้อวัดปฏิปทามาเผยแพร่ อันยังประโยชน์ไพศาลต่อสาธารณะ หากแม้นว่าเรื่องราวต่างๆที่นำเสนอมีส่วนใดส่วนหนึ่งขาดตกบกพร่องหรือไม่เหมาะสม ข้าน้อยขอน้อมจิตขออโหสิกรรม ขอพ่อแม่ครูอาจารย์ได้โปรดอดโทษอโหสิกรรมณโอกาสนี้ด้วยเถิด ขอขอบคุณจิตตะผู้เรียบเรียงบัวสวรรค์ผู้จัดทำภาพประกอบ ช่างน้อยผู้บันทึกเสียงอันเป็นต้นฉบับหนังสือระลึกงานฉลองมหาวิหารพระพุทธสำริดพรและเป็นผู้เอื้อเฟื้อข้อมูลตลอดทั้งบริษัทท็อปเทสเซ็นเตอร์จำกัดและผู้ร่วมบริจาคเป็นทุนในการจัดพิมพ์ ข้อมูลบางส่วนที่นำเสนอได้มีการเพิ่มเติมจากข้อมูลในบางส่วนทั้งจากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อสุบรรณ สิริธโร และเอกสารอื่นตามสมควรจึงขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังผู้ชม ขอได้โปรดติดตามประวัติและปฏิปทาของหลวงพ่อสุบรรณ สิริธโรในพรรษาที่สามและสี่ในคลิปต่อๆไปขอขอบพระคุณครับ